สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel กันอีกแล้วนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะ ทุกคนคะเห็นความสวยงามดำคมเข้มของผมเอมไหม นั่นแหละเป็นสิ่งที่เอมจะนำไอเทมใหม่ตัวนี้นะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน หลายคนชอบถามเอมกันเหลือเกินว่าพี่เอมคะแชมพูลดผมร่วงยี่ห้อไหนดีเนื่องจากน้องๆหลายคนที่เป็น FC จะรู้กันดีว่าพี่เอมผมร่วงประหนึ่งว่าน้องหมาผลัดขนเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็คือวันนี้นั่นแหละเอ็มเจอไอเทมลับตัวนั้นแล้วนะคะแล้วก็ได้ลองใช้มาสักพักใหญ่แล้ว แล้วเห็นผลลัพธ์แล้วนะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในคลิปนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เอ็มพูดถึงนะคะ นั่นคือทั้งสองตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาคือ Naturephex Anti Hair Loss Shampoo with Organic Aloe Vera ค่ะ หรือเอ็มเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่าแชมพูว่านหางจระเข้ได้เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะจากสมุนไพรธรรมชาติออร์แกนิกค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง หนังศีรษะอ่อนแอนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอุดมไปด้วยสารสกัดออร์แกนิกถึง 11 ชนิด และสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติกว่า 12 ชนิดกันเลย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะมีวัตถุดิบที่ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ รับรองว่าหมดกังวลทุกปัญหาของเส้นผมและหนังศีรษะกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังศีรษะอ่อนแอ ผมร่วงผมบางผมเสีย ผมไม่มีน้ำหนักก็แล้วแต่นะคะ ปัญหาผมร่วงระหว่างการตั้งครรภ์และหลังคลอดบุตร ผมร่วงกรรมพันธุ์ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงมลภาวะและสารเคมีต่างๆก็ด้วยนะคะ ด้วยนวัตกรรมเพื่อเส้นผมจากธรรมชาติหนึ่งเดียวในไทยที่กล้าให้คุณพิสูจน์เลยค่ะว่าเคลียร์ทุกปัญหา พร้อมคืนความสมดุลให้เส้นผมและหนังศีรษะค่ะ เนื่องด้วยเป็นแชมพูออร์แกนิกนะคะ ซึ่งแชมพูตัวนี้จะกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมด้วยค่ะ ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ แล้วก็ยังยับยั้งฮอร์โมน DHT ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ผมร่วงด้วยนะคะ ช่วยขจัดรังแคลดความมัน บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื่นแข็งแรงค่ะ ที่เอ็มบอกทุกคนว่า Naturephex นะคะเป็นแชมพูออร์แกนิกที่มีส่วนผสมของธรรมชาติจริงๆแล้วนะคะเขาจะมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ด้วยก็คือเป็นแชมพูว่านหางจระเข้แหละว่าง่ายๆเพราะว่าตอนที่เอ็มใช้นะทุกคนบอกเลยว่าแชมพูตัวนี้นะคะไม่มีส่วนผสมของสารเคมีหรือสารอันตรายที่ทำให้เส้นผมและหนังศีรษะเกิดความระคายเคืองหรือกระทบกระเทือนแต่อย่างใดเลยนะคะทุกอย่างที่ใส่อยู่ในผลิตภัณฑ์ Naturephex นะคะเป็นออร์แกนิกทั้งหมดแล้วก็อ่อนโยนต่อสภาพเส้นผมและหนังศีรษะของเราค่ะ ผลิตภัณฑ์ Naturephex ที่เป็นแชมพูนะคะเขาจะไม่มีสีนะคะไม่มีสาร SLS ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนไม่มีซัลเฟตแล้วก็ไม่มี mineral oil รวมถึง GMO ด้วยนะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน Naturephex นะคะ ได้รับมาตรฐานคือ made with certified organic ingredients from USA ค่ะ ซึ่งวิธีการใช้ Naturephex ตัวนี้ก็คือง่ายมาก เราใช้ในการทำความสะอาดเส้นผมแบบง่ายๆเลยค่ะ ก็คือ ล้างผมสระผมทำความสะอาดปกติ แต่ว่าในส่วนผสมของ Naturephex เขาด้วยความที่มีอะโลเวราอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ครีมนวดหรือว่าทรีทเมนต์อะไรใดๆค่ะ หลังจากที่สระเสร็จแล้วนะคะผมมันจะมีความนุ่มแบบเหมือนเราใส่ทรีทเมนต์อะแต่ทั้งที่จริงเราไม่ได้ใส่เลยนะทุกคน พอหลังจากที่เราสระด้วย Naturephex เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเป่าผมให้หมาดๆนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็จะฉีดด้วย Hair Tonic เป็นการแบบว่ากระตุ้นนะคะ การงอกใหม่ของเส้นผมบำรุงหนังศีรษะไปในตัวด้วย คือบอกเลยว่าใช้คู่เนี้ยเอ็มใช้คู่เนี้ยมาสักพักใหญ่แล้วนะ บอกเลยว่ามันดีมากๆ ผมที่แบบหลุดร่วงแบบ เหมือนแบบน้องหมาผลัดขนนะมันก็แบบค่อยๆลดจำนวนการหลุดร่วงอะน้อยลงจากกองใหญ่ๆ ก็ลดลงลดลงจนตอนนี้แบบว่ายังร่วงอยู่นะแต่คือจำนวนมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากค่ะ แล้วก็ การงอกใหม่ของเส้นผมอะมันก็เยอะขึ้นอย่างจะให้ทุกคนดูเนี่ย เห็นปอยหวานของเอ็มตรงนี้ไหมนี่คือผมที่มันงอกขึ้นมาใหม่นะทุกคนคือเอ็มใช้มาสักพักใหญ่แล้วอะก็คือแบบนานพอดูอยู่นะ ก่อนที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้นะคะ ก็เนี่ยคือ เหตุผลที่แบบอยากจะมาแนะนำเพราะว่าไอเทมเนี้ยดีงามพระราม8พระราม9จริงๆนะคะ บอกเลยว่าใครที่ผมร่วงไม่ว่าจะผมร่วงแบบไหนตามที่เอ็มได้กล่าวมาแล้วนะ รับรองถ้าลองได้ใช้ Naturephex นะ คุณจะต้อง love จะต้องรักเส้นผม จะต้องรักหนังศีรษะของคุณเพิ่มเติมอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Naturephex นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชมพูหรือ Hair Tonic นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Line แอดหรือว่าทาง Shopee ก็มีจำหน่ายนะคะ ถ้าสนใจยังไง อย่าลืมไปลองหาตามกันดูนะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ทาง Naturephex มีโค้ดส่วนลดพิเศษให้ไปช็อปกันผ่านแอป Shopee ค่ะ โดยซื้อเดี่ยวๆนะคะ ลดสูงสุดไปเลยถึง 15%แชมพูจากราคาปกติ 790 บาท เหลือเพียง 669 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วน Hair Tonic นะคะ จาก 990 บาท เหลือเพียง 839 บาทเท่านั้น หรือถ้าหากซื้อคู่กันนะคะ ยิ่งลดไปเลยทันที 20%ค่ะ จากราคาปกติ 1,780 บาท เหลือเพียง 1,412 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่แอปพลิเคชัน Shopee เลยจ้า วันนี้ก็มารีวิวพร้อมกับเล่าประสบการณ์นี้จากการใช้แชมพูและ hair tonic ของ Naturephex แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าเกิดชอบมากก็อย่าลืมกดแชร์เอ็มกันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้เอ็มทำคลิปรีวิวอะไรดีทุกคนได้ชมกันอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้วิดีโอนี้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย